เริ่ม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐธิดาศรีทน ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสอง วันนี้หนูจะมาท่องบทอาขยาน เรื่องพระอภัยมณีตอนสุดสาครเข้าเมืองกระเวก บัดเดียวดังงางเงงวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเรียวแรชะแงหา เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา ขอบคุณค่ะ